โอ้ข้างในไม่รู้เลยว่าฝนตก
ขับขวานิดนึงโอเค
มินขอวางหน่อย
เออวางเลย
จะลืมไหมเนี่ย
ไปแล้วนะ อามินสาวันนี้มาร่วม
ค่ะ
ส่งพี่อ๋อมเนาะ
ค่ะค่ะ
เป็นไงความ
ก็หลังจากทราบข่าวก็พยายามจะมาให้เร็วที่สุดค่ะก็มาวันที่สอง วันนี้ก็ถือว่าตกใจแล้วก็ ตอนที่ทราบข่าวก็มีคนโทรมาบอกตอนเช้าเช้าวันนั้นเลยค่ะแล้วเราก็ตกใจแล้วก็ ก็นิ่งๆไปแป๊บหนึ่งเลยจำได้ว่าความรู้สึกคือ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ค่ะเพราะเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่อ๋อมสามเรื่องอะเรื่องละปีก็เกือบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นพี่ที่เราร่วมงานด้วยคนหนึ่งที่ ที่ก็ค่อนข้างรู้จักกันเยอะเลยค่ะ
จากที่สัมผัสพี่ชายคนนี้เขาเป็นคน
ก็สำหรับมินพี่อ๋อมก็เป็นถ้าในฐานะนักแสดงก็เป็นมืออาชีพมากในเรื่องของการทำงานค่ะมาทำงานเต็มที่แล้วก็ทุ่มเท อืม รู้สึกเหมือนกับเขาไปเร็วเกินไปอะค่ะคือเป็นคนดีมาก
ที่ผ่านมาได้ติดตาม ข่าวข่าวพี่อ๋อมบ้างไหมเกี่ยวกับการป่วยของเขา
พอทราบว่าพี่อ๋อมป่วยจริงๆก็จริงๆก็ส่งใจส่งแบบ ส่งเขาเรียกว่าอะไรส่งใจไปให้เขาอะค่ะว่าขอให้หายเพราะว่าคือเราในภาพความทรงจำของมินคือพี่อ๋อมจะตัวใหญ่และแข็งแรงมากแล้วมินก็จะตัวเล็กๆแล้วเวลาเข้ากันก็จะเหมือนแบบ เราจะรู้สึกว่าเขาแข็งแรงตลอดเวลาค่ะแล้วเราไม่เราไม่คิดว่ามันจะป่วยแบบจริงจังขนาดนี้เรารู้สึกว่าเขาต้องหายแน่ความรู้สึกของเราอะค่ะแต่เราไม่คิดว่ามันจะ ไปแล้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่
เมื่อกี้ก็ตอนเข้างานก็มีโอกาสค่ะก็ พยายามไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าพอพูดแล้วก็จะ มันก็จะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แสดงความเสียใจค่ะ
อยากจะบอกอะไร พี่อ๋อมบ้าง สำหรับวันนี้ที่
ก็สำหรับมินก็
ต้องมา
มันคงเป็นวันสุดท้ายที่เรามาส่งพี่ชายคนนี้เดินทางไกลอะนะคะก็ขอให้พี่อ๋อมเดินทางเอ่ออย่างมีสันติสุขแล้วก็ หลับให้สบายนะคะมินก็ถือว่าในฐานะน้องสาวคนหนึ่งก็มาส่งพี่ชาย
โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมินนะคะ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูป